เกียรติศักดิ์ รัก ของข้า ชาติชายแท้ แก่ ตนเอง มโน มอบรักผู้เสวยสวรรค์ แขนมอบถวายทรงทันเถิดลา ดวงใจ มอบเมียขวัญและแม่ เกียรติศักดิ์ รักข้า มอบไว้ แก่ตัว มโน มอบรักผู้เสวยสวรรค์ แขนมอบถวายทรงทันเถิดลา ดวงใจ มอบเมียขวัญและแม่ เกียรติศักดิ์ รักข้า มอบไว้ แก่ตัว
หมายเหตุจากมะกะโท 5.0 ตอนที่ 1 เรียนพี่น้องชาวไทยผู้รักชาติทุกๆท่าน ผมมะกะโท 5.0 ผมไม่ใช่นักพูดนะครับ แต่ขอพูดในเรื่องที่อยากจะพูด และพูดในเรื่องที่ควรพูด ขอพูดเพื่อสะกิดเตือนสติเยาวชนปลดแอกด้วยประวัติศาสตร์กันหน่อย เพื่อว่าจะได้สติกันบ้าง ขณะนี้มีปฏิกิริยาจากเยาวชนปลดแอกทำให้คิดต่อว่านี่เขาปลดแอกให้กับใครเนี่ย เราไม่เคยมีแอกนะครับ เราไม่มีระบบทาสมานานแล้วนะครับ พระพุทธเจ้าหลวง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเลิกทาสมานานแล้วกว่า100 ปีนะครับ วันที่ 1 เดือนเมษายนพุทธศักราช 2448 พระพุทธเจ้าหลวงทรงตราพระราชบัญญัติยกเลิกการมีทาส และด้วยเวลาเพียง 30 ปีเศษ ทาสในเมืองไทยก็หมด โดยไม่ได้เกิดการนองเลือดแม้แต่น้อย แสดงถึงพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านที่เหนือกว่าฝรั่งนะครับ ทั้งๆที่ทั่วโลกเกิดสงครามกลางเมืองกันทั้งนั้น ด้วยความเห็นแก่ตัว หลังจากเลิกทาสทุกๆคนต้องเผชิญกับความลำบากเอาตัวให้รอดเหมือนกับคนป่วยที่หลุดจากห้องปลอดเชื้อ อีกด้านลูกตาสีตาสาได้ทุนการศึกษาไปเรียนที่เมืองนอก ทุนใครล่ะ ก็ทุนของพระมหากษัตริย์ไง บ้างก็เรียนการทหารบ้างก็เรียนด้านวิชาการ ดังเช่น พันเอกพญาพหลพลพยุหเสนา มีนามเดิมว่าพจน์พหลโยธิน เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนแต้จิ๋วนะครับ พันเอกพญาทรงสุรเดชชื่อเดิมเทพพันธุมเสน พันเอกพระอินทร์สรสันชื่อเดิมสะอาดแพ่งสภา ยังมีอีกหลายท่านที่ได้เป็นลูกท่านหลานราชวงศ์กันเลย พระพุทธเจ้าหลวงจะทรงให้ทุนใครนี่พระองค์ให้สอบแข่งขันกันนะ ลูกเจ้าสอบแข่งขันกับคนธรรมดา ครั้งหนึ่งทรงมีพระราชดำริให้นักเรียนไทยตามเสด็จเพื่อเข้าศึกษาในประเทศต่างๆตามความเหมาะสม นักเรียนที่ตามเสด็จเพื่อการศึกษาที่ต่างประเทศนั้นครั้งนั้นน่ะมี19คน เป็นพระบรมวงศานุวงศ์5พระองค์ นอกนั้นไม่ใช่เชื้อพระวงศ์เลย พระองค์มีเป้าพระราชประสงค์ให้นักเรียนทุนที่เป็นราชวงศ์กับลูกชาวบ้านเรียนร่วมกัน ทุกองค์และทุกๆคนต้องสอบแข่งขันกันนะครับ เห็นไหมพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเนตรไกล ไอ้คนขับไล่เจ้าแต่ทำตัวเป็นคนใกล้ชิดกับเจ้าทำไมไม่พูดตรงนี้ล่ะครับ ก็เพราะนักเรียนทุนที่ไปเรียนต่างประเทศ คิดเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองโดยไม่ได้คำนึงถึงนิสัยคนไทย ที่มีอัตลักษณ์พิเศษที่สำนึกในพระคุณของพระมหากษัตริย์ พระเจ้าอยู่หัวได้ปลดแอกให้เขามาไม่นานนี้เอง เขาจำได้ เขาสำนึกอยู่เสมอ เขาไม่ต้องการให้ใครมาเป็นนายเขาหรอก ในที่สุดคณะราษฎรก็ขัดแย้งกันเอง ได้ทุนการศึกษามาจากสมเด็จพ่อรัชกาลที่ 5 เรียนจบมาจากเมืองนอกแล้วจะมาไล่รัชกาลที่ 7 ลูกของสมเด็จพ่อร.5 นี่ไงอกตัญญูเห็น มาถึงตอนนี้ใครๆก็ยังไม่ลืมรัชกาลที่ 9 มาคิดจะต่อยอดให้คณะราษฎรอีก โดยไม่สำนึกว่าตนเองทำมาหากินจนร่ำรวยเพราะแผ่นดินไทย อกตัญญูเพียงคนเดียวไม่พอยังเสี้ยมต่อยอดนิสัยอกตัญญูให้เด็กอีกด้วย ด้วยความขาดจิตสำนึกจะยึดอำนาจทั้งทีทำกันเองเฉพาะทหารไทยก็ได้ แต่นี่เอามุสลิมคือนายมุสตาฟาแซมซุดดินมาร่วมด้วย หลังจากนายมุสตาฟาแซมซุดดินเปลี่ยนชื่อเป็นนายแช่มพรหมยงค์เพื่อแสดงความศรัทธาสูงสุดต่อนายปรีดีพนมยงค์ โอ้คนนี้เก่งครับเก่งครับเก่งมากๆประจบเก่งสุดยอดเลย ก็แค่คนนี้แหละที่ได้ทำหน้าที่คุมราชวงศ์ไปขังที่พระที่นั่งอนันตสมาคม คุมไปด้วยตีสนิทไปด้วย เวลาผ่านไปหลังการยึดอำนาจ นายแช่มพรหมยงค์ได้เดินทางไปเข้าเฝ้าพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่อังกฤษหวังประจบ เผื่อว่าพระองค์กลับมาบริหารราชการต่อจะได้โหนหาประโยชน์อะไรต่ออะไรเพิ่มเติม แต่ผิดหวังหมดโอกาส เพราะพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตัดสินพระทัยสละราชสมบัติ ความมั่นคงพังพินาศตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มุสลิมเข้าที่ไหนขยายตัวที่นั่น เมื่อนายแช่มพรหมยงค์ได้เป็นที่ปรึกษากระทรวงศึกษาธิการ ก็ไปสร้างความสัมพันธ์ขยายเครือข่าย จนมุสลิมรุ่นหลังสามารถขอให้กระทรวงศึกษาธิการ ลบข้อความพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย ออกจากตำราเรียนพระพุทธศาสนา ท่านเชื่อไหมกระทรวงศึกษาธิการก็ยอมลบให้ครับ เป็นไงครับ ไม่ได้ถามใครสักคำหนึ่ง ด้านสังคมในอดีต เราอยู่กันอย่างสงบ ประชาชนพาลูกพาหลานเข้าวัด ทุกๆครอบครัวถือเป็นประเพณีของลูกผู้ชาย ที่ต้องบวชทดแทนคุณบิดามารดา ปัญหากับต่างประเทศก็มีมากมายมหาศาล จากเหตุการณ์รศ.112 หรือพุทธศักราช 2436 แล้วใครแก้ไขล่ะ ด้วยพระบารมีความเป็นกษัตริย์ และพระราชอัธยาศัยส่วนพระองค์ทำให้พระองค์เป็นเพื่อนกับกษัตริย์แห่งรัสเซีย พูดคุยกับกษัตริย์ทุกๆประเทศในยุโรปรู้เรื่อง แม้แต่ฝรั่งเศสเจ้าปัญหาก็กลายเป็นตัวประหลาดในหมู่กษัตริย์ ในที่สุดปัญหาของชาติก็แก้ไขได้สำเร็จ ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้นักการเมืองของเขาจะต้องเอาประชาชนของเขาเป็นตัวตั้ง เพื่อคะแนนเสียงครั้งต่อไป คิดหรือว่าเขาจะยอมเรา มิตรภาพระหว่างนักการเมืองในประเทศกับนักการเมืองต่างประเทศในยุคนี้ เวลาผ่านไป รัฐบาลก็เปลี่ยน คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะครับ หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนาพุทธศักราช 2475 ทำไมไทยเราจึงมีปัญหาสังคมมากมาย ถ้าหากเรามาดูหลัก 6 ประการของคณะราษฎรก็พบว่าไม่มีข้อใดที่คณะราษฎรพูดถึงการพัฒนาสังคมเลย หลัก 6 ประการของคณะราษฎรมีดังนี้ 1. เอกราชจะต้องรักษาความเป็นเอกราชทั้งหลาย เช่น เอกราชในบ้านเมือง ในทางศาล ในทางเศรษฐกิจของประเทศไว้ให้มั่นคง ขอถามหน่อยเลยครับ ใครเดินทางเข้าออกต่างประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาสิทธิสภาพนอกอาณาเขตจำได้ไหม ก็องค์พระปิยมหาราชไง และปัญหาเขาพระวิหารเกิดขึ้นในรุ่นไหนเนี่ย หรือเป็นเรื่องของนักเลือกตั้งประชาชนไม่เกี่ยว 2. ความปลอดภัย จะรักษาความปลอดภัยในประเทศให้มีการประทุษร้ายต่อกันลดน้อยลงให้มาก ขอถามหน่อยเป็นไง ตามไปล้างแค้นทำร้ายแพทย์พยาบาลในโรงพยาบาลเมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2563 คิดดูสิมันกลัวกล้องวงจรปิดซะที่ไหนล่ะ กฎหมายก็ไม่กลัว ในเมื่อนักเลือกตั้งไม่ให้ความสำคัญต่อพระพุทธศาสนา หิริโอตตัปปะความเกรงกลัวและอายต่อบาปก็ไม่มีแล้ว จะให้มันคิดเองเหรอ ฝันไปเถอะ เพราะทุกๆคนเท่าเทียมกันหมด ไม่มีใครสอนใครได้ไง ตั้งแต่มีการเลือกตั้งนักเลือกตั้งไม่เคยสนใจพระพุทธศาสนาเลย ผลมันก็เป็นเช่นนี้แหละ 3. ด้านเศรษฐกิจ จะต้องบำรุงความสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจ โดยรัฐบาลใหม่จะจัดหางานให้ราษฎรทำ จะวางโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติ ไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยาก โอ้โห ท่านผู้ฟังครับ อยากจะหัวเราะดังๆ เดี๋ยวนี้ราคาน้ำมันเป็นไง เราขุดน้ำมันได้เยอะ ส่งออกด้วย ราคาบ้านเราในฐานะผู้ส่งออกกลับแพงกว่าประเทศที่ซื้อจากเราไปขายซะอีก แล้วจะไม่ให้หัวเราะได้ไงเนี่ย 4. ความเสมอภาค จะต้องให้ราษฎรมีสิทธิเสมอภาคกัน ไม่ใช่ให้พวกเจ้ามีสิทธิ์ยิ่งกว่าราษฎรเช่นที่เป็นอยู่ ในความจริงกลับกัน ด่าเจ้ารายวันอยู่ไม่ใช่เหรอ?
5. เสรีภาพ จะต้องให้ราษฎรได้มีเสรีภาพมีความเป็นอิสระ ต่อเมื่อเสรีภาพนี้ไม่ขัดต่อหลัก4ประการดังกล่าวข้างต้น ต่ออีกหน่อยนะ เสรีภาพในการอกตัญญูไม่ควรให้มีนะครับ ด่าเจ้าโดยไม่มีจิตสำนึก เคยได้ยินคำนี้ไหม เสียไทย เสียความเป็นไทย นั่นแหละ 6. ด้านการศึกษา จะต้องให้การศึกษาอย่างเต็มที่แก่ราษฎร ขอถามท่านผู้ฟังว่าคำว่าโรงเรียนหลวงมาจากไหนล่ะร.5ไม่ใช่เหรอที่เปิดโรงเรียนให้ราษฎรได้เรียนกัน เพราะมีโรงเรียนหลวงไม่ใช่หรือจึงมีโรงเรียนราษฎร์เกิดขึ้น อย่าลืมนะครับ หลัก6ประการเขียนในรัชกาลที่7แต่การศึกษาเริ่มในรัชกาลที่5นะครับ ยาวดีใส่ตัวสิครับ สรุปไม่มีข้อใดที่พูดถึงสังคมเลย ท่านผู้ชมครับ ท่านจะเห็นว่าบ้านเมืองเราเละเทะเนี่ยขณะนี้นะครับท่านดูนะครับ เราพยายามแก้ไขปัญหาในทุกๆปัญหาแต่ใช้กฎหมายแก้ไขปัญหา ในที่สุดเราก็ต้องเพิ่มโทษทางกฎหมายขึ้นมาให้มากขึ้น มากขึ้น คุกเนี่ยเป็นสถานที่เพิ่มอาชญากร ทำไมเราไม่ใช้พระพุทธศาสนาล่ะครับ ไม่มีนักการเมืองใดไม่มีพรรคการเมืองใดมีนโยบายใช้พระพุทธศาสนาแก้ไขปัญหาสังคม มีไหมครับยังมองไม่เห็นเลยครับ ถ้าจะตั้งคำถามว่า ประชาธิปไตยจะแก้ไขปัญหาสังคมได้ไหม ได้ถ้าจะแก้ไขแต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีนโยบายนี้เลย เพราะการเมืองทิ้งพระพุทธศาสนาไง ไม่เหมือนในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชพระพุทธศาสนาอยู่ในอ้อมพระอุระของพระมหากษัตริย์ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่ 1จับพระสึกไปซะมากมาย ถ้าพระขี้เกียจเรียนเอาแต่เดรัจฉานวิชาหรือประพฤติผิดวินัยพระองค์ให้จับสึก และสักหน้าด้วย ญาติพี่น้องพระอุปัชฌาย์ต้องโทษด้วย เดี๋ยวนี้เป็นไงพระอยู่ในม็อบไง ขณะที่ราษฎรยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว ก็ได้กระชากพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์มาหมดสิ้น แต่เรื่องพระพุทธศาสนากลับไม่สนใจทิ้งไว้ข้างทางนั่นแหละ พระมหากษัตริย์ไม่มีพระราชอำนาจไว้ดูแลพระพุทธศาสนาแล้ว มีแต่พระราชศรัทธาเท่านั้น รัฐบาลใดรังแกพระสงฆ์รัฐบาลใดสนับสนุนต่างศาสนาพระองค์ก็ได้แต่ดูตาปริบๆเมื่อความจริงเป็นเช่นนี้ก็ตอบได้ว่าผู้ที่สร้างปัญหาให้กับพระพุทธศาสนาคือนักการเมืองนั่นแหละครับเมื่อคุณแย่งอำนาจมาจากพระมหากษัตริย์แล้วทำไมคุณไม่ดูแลและพัฒนาสังคมต่อจากพระองค์ล่ะ สังคมไทยจะได้ไม่ระยำต่ำตมเช่นนี้ ที่นักการเมืองพูดถึงสังคมแต่ละครั้งไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย มีแต่เอากฎหมายทำลายและกลั่นแกล้งพระพุทธศาสนาสารพัด คุณไม่มีความรู้เรื่องพระพุทธศาสนาก็ควรที่จะให้ผู้ที่รู้เขาดูแลกันเองจะดีกว่า ถ้าสาเหตุเป็นเช่นนี้ ส่งผลต่อสังคมโดยรวมดังที่เป็นอยู่ ก็น่าจะแยกงบประมาณกันซะเลย งบประมาณส่วนของศาสนาจักรก็เป็นของศาสนาจักร งบประมาณของอาณาจักรก็เป็นของอาณาจักร ไม่ต้องก้าวก่ายอำนาจกันและกัน เมื่อมีอำนาจและใช้อำนาจรังแกกันก็แยกกัน เท่าที่ผ่านมากิเลสของอาณาจักรก็เยอะเกินไป จนไม่น่าไว้วางใจที่จะฝากสังคมไว้ให้ดูแล ต่อไปเป็นคำถามและเป็นข้อคิดให้คิดก่อนจบ ถ้าหากล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ได้เรียบร้อยแล้วอะไรจะเกิดขึ้น คิดนะ วันนี้ขนาดยังไม่เปลี่ยนระบอบให้มีประธานาธิบดี ผู้ทรงเกียรติยังโชว์พาวกันลั่นสนั่นสภา และสันดานนี้คิดเลยว่าจะเลิก ยิ่งมีตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นเหยื่อล่อเตรียมตัวได้ทีนี้ต่างคนต่างพรรคต่างก็ชักดาบมาจ่อหลังกันเลือดสาดนะครับ มีหลายเรื่องที่เป็นปรากฏการณ์ให้เรียนรู้ จำได้ไหมปัตตานีเคยขอปืนพญาตานีคืน ท่านคิดว่าถ้านักเลือกตั้งมีอำนาจสูงสุดแต่ผู้เดียว ปืนพญาตานีจะยังอยู่เตือนเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อยู่ไหม เชื่อนะครับ เรียบร้อยผู้ทรงเกียรติแน่นอน เพื่อคะแนนเสียงในวันข้างหน้า ที่ไม่ได้ให้ก็ไปติดอยู่ที่ปืนพญาตานีเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ที่พระองค์ทรงไปรบชนะมา นั่นแหละครับถ้าไปงั้นไปแล้ว ดูปฏิกิริยาสื่อแขกจากการวิจารณ์ ที่แขกระเบิดปืนพญาตานี ก็ได้ยินว่าปืนพญาตานีจำลองโดนแขกระเบิดพังพินาศก็เพราะเราผิดเอง ที่เราเอาของปลอมไปให้แขก เป็นไงครับ เอาของจริงไปให้ และบรรพบุรุษของเราที่ตายไปล่ะ เห็นไหม ประชาธิปไตยไร้รากนี่มันสอนยากนะครับ ก็เหมือนกับเครื่องราชบรรณาการต้นไม้เงินต้นไม้ทองนั่นแหละครับ มาเลเซียเคยถวายพระมหากษัตริย์ไทยในฐานะประเทศราช มาเลเซียก็ขอคืนเหมือนกัน ถ้านักเลือกตั้งมีอำนาจก็ยกให้อีกนั่นแหละ แต่ก็ติดที่เป็นสมบัติส่วนพระมหากษัตริย์ ไม่งั้นก็ไปแล้ว ถ้าลองคิดดู นักการเมืองมองศัตรูของชาติเป็นหัวคะแนน แล้วอะไรจะเกิดขึ้น แล้วเราจะเหลืออะไรไว้ให้ลูกหลานเนี่ย ในสภาวะพระพุทธศาสนาอ่อนแอ ผู้มีอำนาจบริหารราชการแผ่นดินไม่เอากับพระพุทธศาสนา มีอีกศาสนาจ่อรอกินรวบ นับเป็นสภาวะที่อ่อนแอที่สุดหลังเสียกรุงศรีครั้งที่สอง นึกภาพสิครับ แย่งอำนาจอยากเป็นประธานาธิบดีกัน เอาดาบสะกิดหลังกันเลือดสาด ยิ่งตอนนี้จะตัดวุฒิสมาชิกออกอีก ก็ท่านสสใหญ่ที่สุดนะสิ แล้วใครจะไปยับยั้งท่านอภิมหาทรงเกียรติในสภาได้วะ สสขาดจิตสำนึกเป็นห่วงสังคม ขณะที่เสาหลักคือ ชาติหรือประชาชนก็ถูกลูกยุจนแตกแยก พระพุทธศาสนาถูกทำลาย พระมหากษัตริย์ถูกวิจารณ์ทุกวัน ไม่ล่มสลายตอนนี้แล้วไปล่มสลายตอนไหน แล้วเราจะเหลืออะไรเป็นอัตลักษณ์ของชาติไว้ให้ลูกหลานภูมิใจ และเชิดชูได้บ้างไหมเนี่ย เราจะไม่ทำอะไรไว้ให้ลูกหลานแล้วเหรอ เยาวชนนะไม่ได้ปลดแอกนะครับ แต่เป็นเยาวชนถูกหลอกให้ล้มชาติต่างหาก ด้วยความขอบพระคุณจากมะกะโท 5.0 สวัสดีครับ
ที่ผมพ้นคดีนี้ พูดอย่างไม่เกรงใจนะ ได้พระบารมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงแนะนำให้รัฐบาลยุติคดีนี้ ลำพังรัฐบาลไม่ทำอะไรเลย ประยุทธ์นั่งอยู่เฉยๆเลย พระองค์ท่านจะทรงดำเนินพระบรมราโชบายยังไงเนี่ยผมไม่สามารถจะพูดได้แต่ผมเชื่อเลยนะ ว่าพระองค์ท่านเนี่ย ทรงหวังดีต่อบ้านเมือง
การที่ท่านอยู่เยอรมันนั้น ผมเห็นว่ามีข้อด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 ีมากกว่าข้อเสีย เพราะว่า พระองค์ท่านไม่ได้ทิ้งงานเลยนะครับเท่าที่ผมทราบเนี่ย
สถาบันพระมหากษัตริย์ จะสอนได้อย่างเดียว สถาบันนี้มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ สถาบันนี้รับใช้ราษฎรหรือไม่รับใช้ราษฎรโปร่งใสไหมแตะต้องได้ไหมวิพากษ์วิจารณ์ได้ไหมถ้าไม่มีเช่นนี้อย่าเอามาสอนโยนไปไว้ที่อื่นเลยและให้ในหลวงอยู่เยอรมันตลอดไปไม่ต้องกลับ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 มาเลย